สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนานะจะมาพาทุกคนฝึกท่าโยคะที่ช่วยลดหน้าท้องนะคะ กระชับต้นขาแล้วก็กระชับสะโพกของเราด้วยค่ะ เป็นท่าไม่ยากเหมือนเดิมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกกันเลยค่ะ
นั่งหงายชันเข่าเลยนะคะ เท้าชิดกันตรงกลางค่ะ แขนกดพื้นแนบข้างลำตัว เราจะเริ่มจากขาขวากันก่อน ยกขาขวาเหยียดตึง 90 องศาค่ะ ถีบขาตึงเท่าที่เราไหวค่ะ ใครตึงมากงอเข่าไว้ก็ได้นะคะ นิดนึงตามที่เรายืดได้เนาะ หายใจเข้า เท้าซ้ายดันพื้น ยกสะโพกขึ้น วางสะโพกลง มือสองข้างจับขาขวาค่ะ ใครยืดหยุ่นดีจะจับน่องหรือข้อเท้าก็ได้ ใครตึงมากจับใต้ข้อพับหรือจับต้นขาได้เลย หายใจเข้า หายใจออกเขม่าท้องยกศีรษะแล้วดึงขาขวาลงมา ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อขาด้านหลังของเราเนี่ยมันตึง หายใจเข้าวางหลัง วางแขนกดพื้น หายใจออกยืดขาขวาตึงค่ะ ลดขาขาลงไปใกล้กับพื้นด้านหน้า ขาไม่แตะพื้น ยกขากลับขึ้นมาข้างบน เท้าซ้ายดันพื้นแล้วยกสะโพกขึ้น วางสะโพกลง มือสองข้างจับขาขวา หายใจเข้า หายใจออก เขม่าท้อง ยกศีรษะ ดึงขาขวาลงมา ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น หายใจเข้าวางหลัง แขนกดพื้น ขาขวายกตึงไว้ แล้วหายใจออก ยืดขาขวาลงไปใกล้กับพื้นช้าๆค่ะ กดหลังไว้ ยกขาขวากลับขึ้นมาข้างบน หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า เท้าซ้ายดันพื้นยกสะโพกขึ้น วางสะโพกลง มือสองข้างจับขาขวา เขม่าท้องยกศีรษะ ดึงขาขวาลงมา วางหลัง แขนกดพื้นข้างตัว หลังแนบพื้นไว้อย่าให้หลังแอ่นนะคะ กดหลังแนบพื้นค่อยๆยืดขาขวาลงไปใกล้กับพื้นด้านหน้า ยกขาขวากลับขึ้นมาหาเพดาน เท้าซ้ายดันพื้นแล้วยกสะโพกขึ้น วางสะโพกลง มือสองข้างจับขาขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เขม่าท้องยกศีรษะ ดึงขาขวาลงมา ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น วางหลัง ขาขวายืดตึง แขนสองข้างวางพื้น ยืดขาขวาลงไปใกล้กับพื้นช้าๆ ยกขากลับขึ้นมาข้างบน อีกรอบค่ะ เท้าซ้ายดันพื้น ยกสะโพกขึ้น วางสะโพกลง มือสองข้างจับขาขวา หายใจเข้า หายใจออก เขม่าท้อง ดึงขาขวาลงมาเท่าที่เราไหว วางหลัง ขาขวาเหยียดตึง แขนกดพื้น ยืดขาขวาลงไปใกล้กับพื้นช้าๆ ยกขากลับขึ้นมาข้างบน แล้วเราเอาขาขวาของเราเนี่ยนะคะ งอลงมาขัดที่ขาซ้าย ให้ขาของเราเป็นเลข4เลย ดันเข่าขวาออกไปเปิดสะโพก แขนกดพื้นข้างลำตัว หายใจเข้า หายใจออกบิดเข่าทั้งสองข้างของเราไปทางด้านซ้าย เอามือซ้ายเนี่ยผลักเข่าขวาหรือเข่าด้านบนของเราลงไปค่ะ หันหน้ามองไปทางซ้าย กดแขนซ้ายแนบพื้นไว้ ค้างท่านิ่ง บิดกลับตรงกลาง ชันเข่าขวากลับลงไปที่พื้นขาชิดกัน สลับข้าง ยกขาซ้ายเหยียดตึง 90 องศา ยืดตึงเท่าที่ไหว เท้าขวาดันพื้นแล้วยกสะโพกขึ้น หายใจออกวางสะโพก มือสองข้างจับขาซ้าย หายใจเข้า หายใจออกเขม่าท้องยกศีรษะ ดึงขาซ้ายใกล้หน้าผาก หายใจเข้าวางหลัง ขาซ้ายยืดตึงแขนกดพื้น หายใจออกลดขาซ้ายลงไปใกล้กับพื้นด้านหน้า ยกขาซ้ายกลับขึ้นมาข้างบน เท้าขวาดันพื้นแล้วยกสะโพกขึ้น วางสะโพกลง มือสองข้างจับขาซ้าย เขม่าท้องยกศีรษะดึงขาซ้ายใกล้หน้าผาก วางหลัง ขาซ้ายยืดตึงแขนกดพื้น กดหลังแนบพื้น เกร็งหน้าท้อง ยืดขาซ้ายลงไปใกล้กับพื้นด้านหน้า ยกขากลับขึ้นมาข้างบน เท้าขวาดันพื้นยกสะโพกขึ้น ลง มือสองข้างจับขาซ้าย หายใจออกยกศีรษะดึงขาซ้ายใกล้หน้าผาก วางหลังขาซ้ายยืดตึง ลดขาซ้ายลงไปใกล้กับพื้น เหยียดขาซ้ายให้ตึง ยกขาซ้ายกลับขึ้นมาข้างบน อีก2รอบนะคะ เท้าขวาดันพื้นยกสะโพก วางสะโพกลง มือสองข้างจับที่ขาซ้าย หายใจเข้า หายใจออก เขม่าท้อง ดึงขาซ้ายลงมา อย่าลืมทำเท่าที่ไหว วางหลัง ยกขาซ้ายยืดตึงไว้ กดหลัง เกร็งท้อง ยืดขาซ้ายลงไปใกล้กับพื้นด้านหน้า เหยียดขาซ้ายตึงเลย ยกขาซ้ายกลับขึ้นมาข้างบน เท้าขวาดันพื้นแล้วยกสะโพกขึ้น วางสะโพกลง มือสองข้างจับขาซ้ายค่ะ เขม่าท้องยกศีรษะ ดึงขาซ้ายเข้ามาใกล้หน้าผาก วางหลังขาซ้ายยืดตึงไว้ ยืดขาซ้ายลงไปใกล้กับพื้น ยกขาซ้ายกลับขึ้นมาข้างบน งอเข่าซ้ายลงมา เอาขาซ้ายไปขัดขาขวา ให้ขาของเราเป็นเลข4 ข้อเท้าซ้ายจะอยู่เหนือหัวเข่า ดันเข่าซ้ายออกไปเปิดสะโพก แขนสองข้างวางพื้นข้างลำตัว หายใจเข้าก่อน หายใจออกบิดเข่าทั้งสองข้างของเราไปทางด้านขวาเลย ใช้มือขวาเนี่ยผลักเข่าซ้ายหรือเข่าด้านบนของเราลงไปใกล้กับพื้นเท่าที่ไหว หันหน้ามองไปทางซ้าย กดหัวไหล่ซ้ายแขนซ้ายแนบพื้น หลังตึงเอวตึงสะโพกตึงค่ะ บิดกลับมาตรงกลาง แล้ววางขาซ้ายลงมาที่พื้น ฝ่าเท้าประกบกันแยกเข่ากว้าง แล้วยกเท้าขึ้นมาเอามือสองข้างจับฝ่าเท้า รวบจับเท้าไว้นะคะ เข่าแยกกว้างฝ่าเท้าประกบนะ หายใจเข้า หายใจออกมือของเราเนี่ยดึงเท้าแล้วโน้มเข้ามาหาที่กลางหน้าอก เท่าที่เราไหวเลยค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเขม่าท้องไว้ด้วยนะ ค้างท่านิ่งค่ะ นานานับ10นะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 คลายค่ะ วางขาสองข้างลงไปที่พื้น เหยียดขาตึงแยกขากว้างกว่าสะโพก หงายฝ่ามือวางข้างลำตัว นอนคอตรงค่ะ ขยับผ่อนหลังให้สบาย ผ่อนคลายหัวไหล่ หลับตาเบา ทิ้งร่างกายให้จมลงไปกับพื้นเลย หายใจเข้าออกลึก ตามกำลังที่เราทำได้ ค่อยๆขยับนิ้วมือ นิ้วเท้า หมุนข้อมือ หมุนข้อเท้า หยุดนิ่งค่ะ ขยับขาชิดกันตรงกลาง ยกสองแขนขึ้นด้านบนเหนือศีรษะ แล้วเราตะแคงตัวไปด้านหนึ่ง ด้านไหนก่อนก็ได้ ค้างนิ่งไว้ไม่ต้องรีบลุก เดี๋ยวมึนหัวนะคะ มือผลักพื้นแล้วเราดันตัวกลับขึ้นมานั่ง
ขัดสมาธิจะซ้อนขาหรือไม่ซ้อนขาก็ได้ เอาแบบที่เราชอบเลย มือวางเข่าค่ะ หลับตาเบาๆ นั่งพักสักครู่ ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครที่แข็งแรงดีแล้วเพิ่มจำนวนครั้งนะคะ หรือเพิ่มทำท่าให้ยากขึ้นต่อไปก็ได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ใครฝึกเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ